อ่ะสำหรับคลิปนี้นะจะพามาดูวิธีตรวจเช็ค solenoid หรือว่า automatic นะไดสตาร์ทนะครับผมอ่า ของ Ford Ranger นะรุ่นไหนก็คล้ายๆกันอะไรนะแต่ว่ารูปทรงมันอาจจะขามันอาจจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้ของ Ford Ranger นะครับปีศูนย์หกนะฮะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้ก็ซื้อมาก็ขั้วก็ไม่ตรงนะครับอันนี้มันพอดีเออมันของมันหมดก็เลยไปเอาไอ้ขั้วไม่ตรงมานะคือมันกลับกันนะ กลับกันอันหนึ่งอยู่บนหนึ่งอยู่ล่างนะอันนี้อันนี้อันนี้อยู่นี่อันนี้ขั้วนี้อยู่ล่างเนี่ยแต่ว่ามันสามารถหมุนได้นะเพราะว่าเพราะว่าตัวนี้เขาเจาะรูมาให้นะ เจาะรูมาให้สี่รูนะ อันนี้มีสองรูนะเวลาใส่เราก็หมุนได้นะหมุนหมุนหมุนได้เพียงแต่ว่าไอ้ตัว ไอ้ไอ้ตัวนี้นะมันก็จะอาจจะอยู่ด้านบนนะเวลาคือว่าปกติมันจะอยู่อยู่ด้านข้างเงี้ยใช่ไหม ไอ้ตัวเก่าอยู่ตรงนี้นะถ้าเราไปหมุนอาจจะหมุนขึ้นมาอย่างนี้ได้นะหมุนขึ้นมาดีน็อตน็อตมันก็ใส่ได้นะมันมีสี่รูนะใส่ข้างบนอย่างนี้นะ แต่สายสายออกก็เข้านี่นะ อ่าสายออกเข้านี่นะสายไฟเข้าจากแบตเข้านี่นะก็ได้นะ ก็ใส่แทนกันได้นะถ้าถ้าหาแบบตรงมันไม่ได้นะเอาทีนี้มันดูวิธีเช็คนะ ว่ามันอืมเสียจริงไหมนะ การเสียของมันนะก็คือมันก็จะคือ เวลาเราไขกุญแจนะมันจะมีเสียงดังเสียงดังเพราะว่าตัวนี้มันวิ่งออกมานะวิ่งออกมาแต่ว่ามันไม่หมุนนะครับ ก็คือมันทำงานได้ระบบเดียวนะ คือคือตัวนี้นะมันจะทำงานได้สองนาทีนะนาทีแรกคือ เอ่อทำการทำการดันตัวนี้นะ เวลาเวลามันทำงานนะก็คือมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เวลามีไฟเข้ามาปั๊บนะไอ้ตัวนี้นะมันมันจะโดนดูดเข้าไปนะ ดูดเข้าไปมันก็จะมันก็จะดึงนะ มันก็จะคือมันดันตัวเนี้ยมันดึงอ่ะมันดึงมันดึงแต่ว่ามันกลายเป็นดันนะอ่า อีกหน้าที่หนึ่งก็คือพอมันพอมันดูดเข้าไปปั๊บเนี่ย มันก็จะไปกดนะ ไปกดเนี่ยเนี่ยเดือยตัวนี้นะเห็นไหมเดือยมันมีเดือยโผล่มากดลงนะพอไปกดลงปั๊บนะ อ่าเส้นสองเส้นนี้ก็จะต่อหากันได้นะคือไฟบวก จากแบตนะวิ่งมาหาตัวนี้นะตัวนี้ก็จะปล่อยออกไปเข้าไดนะครับผมมีสองหน้าที่นะแต่มันทำหน้าที่เดียวนะครับหน้าที่เดียวคือการดึงตัวเฉพาะตัวนี้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถจะต่อไฟหากันได้นะครับดูนะครับตัวเก่าตัวนี้นะครับ วิธีเช็คก็ง่ายๆนะก็เช็คสองขาโดยการกดหาอะไรกดก็ได้ตรงนี้นะ กดลงเงี้ยนะแล้วก็เราก็วัดวัดไฟดูนะวัดไฟดูแค่นี้แค่นี้ประมาณนี้นะ เนี่ยประมาณนี้นะทำเงี้ยลองตีดตีดก่อนนะ อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยกดลงเงี้ยนะ กดกึดลงเห็นไหมนะเครื่องไม่เครื่องไม่ร้องไม่ดังนะ อันนี้ก็คือ ไดไม่ทำงานนะไฟ วิ่งออกไม่ได้นะครับ อ่ะมาดูตัวใหม่นะ ตัวใหม่ก็ เนี่ยมากดให้ดูนะ เนี่ย ได้ยินเสียงไหมตีดตีดตีดนะ เนี่ยตรงนี้นะครับโอเคครับนี่คือวิธีตรวจเช็ควิธีแนวทางการ ซ่อมนะครับในทางท่าน ไม่ไม่มีประสบการณ์นะครับคือเองทำเองเนาะ ประมาณนี้นะโอเคครับผม อืม เรียบร้อย